นี่ทุกคนน่ารักมากเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับ ตัวเขียวๆนะครับ ทุกคนแผงหลังเหมือน แผงหลังเหมือนสไปโนเลยนะครับ พี่นี่น่ารักมากเลยนี่ ตัวนี้นะครับนี่ก็จะมีนะครับ พระเอกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์สองตัวนะครับ ทุกคนนี่โอ้ทุกคนตัวนี้เท่มากเลยครับนี่อ้าปากตะงาบตะงาบอยู่นี่ครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็สไปโนนะครับ ทุกคนตัวนี้ก็ไทแลนโนซอรัสนะครับ ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็ยูทาแรปเตอร์นะครับ ทุกคนตัวนี้ก็อินโดนะครับ ตัวนี้ก็คาโนนะครับ ทุกคนนี่จะมีเสียงด้วยนะครับ ทุกคนนี่กดเนี่ยครับ เสียงก้องกังวานมากเลยครับ ทุกคนนี่ตัวนี้ก็คาโนตัวใหญ่นะครับ ทุกคนนี่ อยู่ในกล่องเหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็อออรัสโซลัสนะครับ ทุกคนนี่นะครับออร่าโซลัสนะครับ ทุกคนนี่นะครับ อยู่ในกล่องเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมุเออพวกพี่ๆตัวนี้นะครับ เท่มากเลยครับ ทุกคนนี่สลับสีกันไปนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีเข่าเหมือนกระทิงนะครับ เหมือนเหมือนกระทิงบ้านเราเลยนะครับ ทุกคนนี่นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้อ่านว่ายังไงไม่รู้นะครับแบรี่นะครับ นี่แบริโอนิกนะครับ ทุกคนนี่เท่มาก ตัวนี้ก็ไมอาโซลานะครับ นี่ เสียงเหมือนวัวบ้านเราเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สีสีสีฟ้านะสีน้ำเงินนะครับ ทุกคนเท่มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันครับ ทุกคนนี่อ่าปากแง้ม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 นะครับ ตัวนี้ครับก็เท่เหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เยอะแยะมากเลยครับ นี่โซนไดโนเสาร์หมดเลยครับนี่ ตัวนี้ก็ไอ้นี่นะครับ นี่ โมซานะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไทแรนโนซอรัสนะครับ ตัวเล็กนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เท่มากเลยนี่ตัวนี้ก็กดตัวนี้ก็ตอดหัวได้นะครับ ทุกคนนี่เท่มากเลยนะครับโซนนี้เป็นโซนนี่หมดนะครับ นี่โซนไดโนเสาร์หมดนะครับ ทุกคนนี่นี่ตัวนี้ก็กดตัวนี้ก็มีเสียงร้องด้วยนะครับ ทุกคนนี่นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ทุกคนนี่เท่มากเลย